อะไรคือสุดยอดเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ มันคือการออกกำลังกายแบบไหน หรืออาหารเสริมเม็ดไหนกันแน่ที่ว่าดี หรือว่ามันคือยาวิเศษครอบจักรวาลที่ร่ำลือกัน คำตอบคือไม่ใช่เลยครับ เคล็ดลับที่ดีที่สุดคือการทำ4ข้อนี้ให้ดี เมื่อคุณดูจนจบ คุณจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าอะไรคือ การบำรุงสุขภาพระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง 1. การมีทัศนคติที่ดี คุณรู้ไหมว่าโรคภัยไข้เจ็บจำนวนมาก มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับพลังงานด้านลบ และอารมณ์แย่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิดฉุนเฉียว ความขุ่นมัวเก็บกด หรือความริษยาชิงดีต่างๆเนี่ย อารมณ์ด้านลบเหล่านี้ ถ้าสะสมไว้ในใจนานวันเข้า มันสามารถดึงดูดโรคภัยให้มาเยือนเราได้เลยนะครับ การบำรุงสุขภาพก็คือ การที่เรามีชีวิตที่ยืนยาว ห่างไกลจากความป่วยไข้ ถูกไหมถ้าจิตใจคุณไม่ผ่องใส ไม่ว่าจะกินวิตามินแพงแค่ไหน หรืออาหารบำรุงเลิศรสเท่าไหร่ ก็เหมือนกับบำรุงไปก็เสียเปล่า ข้างในไม่ได้รับการบำรุง มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย 2. การนอนหลับอย่างมีคุณภาพ เราทราบกันดีว่า ภูมิคุ้มกันคือแนวป้องกันด่านสุดท้ายของร่างกายเรา พอภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เราก็ป่วยง่าย แต่คุณรู้ไหมครับว่า วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเสริมสร้างและรักษาภูมิคุ้มกันให้แข็งแกร่ง ก็คือการนอนหลับให้สนิทและเต็มอิ่ม ลองดูข่าวคนที่เสียชีวิตกระทันหันวัยกลางคนสิครับ สาเหตุหลักคืออะไร ส่วนใหญ่ก็มาจากการโหมงานหนัก อดหลับอดนอน สังเกตคนที่นอนดึกเป็นประจำสิครับ ทั้งสีหน้า ผิวพรรณ ดวงตา ความดันโลหิต ไปจนถึงความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย มีแต่การนอนที่เพียงพอ ไม่นอนดึก และมีวงจรชีวิตที่เป็นระเบียบเท่านั้น ถึงจะช่วยเสริมเกราะป้องกันภูมิคุ้มกันได้อย่างแท้จริง และนี่คือรากฐานของการมีสุขภาพดีครับ 3. การรับประทานอาหารที่ดีและถูกหลักการ การกินแค่จืดชืดอย่างเดียวถือว่ายังไม่ถูกต้อง การกินแต่ผักลวกน้ำเปล่า หรืออาหารรสชาติจืดชืดไร้น้ำมันทั้งวันเนี่ย ด้านหนึ่งก็ทำให้เราไม่เจริญอาหาร กินแล้วรู้สึกไม่มีความสุข อีกด้านหนึ่ง การจำกัดอาหารให้เหลือแค่อย่างเดียวในระยะยาว อาจทำให้ขาดสารอาหาร และร่างกายก็จะมีปัญหาใหม่ตามมาได้ แน่นอนว่าเราก็ไม่ควรกินแต่ของทอด ของมันเยิ้ม หรืออาหารรสจัดที่เรียกว่าอร่อยทุกวันไปได้ การกินที่ดีและถูกสุขภาพ คือการปรุงอาหารให้มีรสกลางๆ คือลดเค็ม ลดมัน และลดหวานลงบ้าง ควรกินข้าวกล้อง ธัญพืช แทนการเน้นข้าวขาวขัดสี ส่วนเนื้อสัตว์ให้เน้นเนื้อปลาและเนื้อขาวเป็นหลัก ต้องมีผักผลไม้หลากชนิดในแต่ละวัน กินถั่วเมล็ดพืชบ้างเป็นประจำ มีนม มีไข่ มีถั่วเหลือง สรุปคือ กินให้หลากหลาย กินทุกอย่างที่ร่างกายต้องการ แต่ไม่กินมากเกินไป นี่แหละครับคือการกินอย่างมีคุณภาพ และถูกหลักโภชนาการ และที่สำคัญคือ อย่ากินจนอิ่มแปล้ท้องตึง นี่ต่างหากคือการบำรุงสุขภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การกินแต่ของหายากราคาแพงทุกวัน 4. การเคลื่อนไหวที่พอเหมาะ แน่นอนว่าการออกกำลังกายหรือการเคลื่อนไหวร่างกายมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะผลเสียของการนั่งติดที่นานๆนั้นชัดเจนมาก มันเพิ่มความเสี่ยงของโรคอ้วน ภาวะไขมันสูง น้ำตาลสูง ความดันสูง รวมถึงปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อ ดังนั้นเราควรลุกขึ้นมาขยับตัวบ้าง แต่การเคลื่อนไหวในที่นี้ไม่ใช่การออกกำลังกายที่หักโหม หรือหนักหน่วงจนเกินไป เพราะการออกกำลังกายที่หนักเกินไป ไม่ได้ส่งผลดีต่อร่างกาย ไม่ว่าจะต่อกล้ามเนื้อ กระดูก หรือระบบหัวใจและปอด แต่มันกลับมีแนวโน้มที่จะทำร้ายเราเสียมากกว่า เราจึงเน้นการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของเรา เลือกกิจกรรมที่มีความหนักปานกลาง และสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ นี่แหละครับ คือหลักการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง ไม่ใช่การทุ่มสุดตัวจนร่างกายบาดเจ็บ โดยสรุปแล้ว การบำรุงสุขภาพที่ดีที่สุด ไม่ใช่การพึ่งยา หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากมาย การบำรุงสุขภาพคือการใช้ชีวิตอย่างดี กินให้ดี นอนให้สนิท มีใจที่ผ่องใส และเคลื่อนไหวอย่างพอเหมาะ นี่แหละครับ คือสุดยอดเคล็ดลับการบำรุงสุขภาพระดับสูง ที่ใครๆก็ทำได้จริง
หากชอบบทความนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ